ไม่ใช่ crocodile ภูผาเป็นโคโมโดนะ เพลบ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  Nope. โอ้ยดูดิ อยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะ งำ งำมือหายเลย ฮูฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana. สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนครับ
ไปไฟเวิลด์ครับ
ไม่ใช่ ไปสวนสัตว์โคราชค่ะ
แต่ก่อนมันมีสวนน้ำด้วยนะคะแต่ว่าน่า
จริงเหรอ
มันน่าจะปิดไปแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะมีไหม
อันนี้มันเป็นขับรถเที่ยวหรือว่าเป็นจอดรถดูครับพี่ อ๋อ
อ๋อมีค่ารถห้าสิบบาท โอ้ โคราชซู เออเออเออ ไปเข้าไปกันเร็ว เข้าไปกัน เอาบัตรให้พี่เขา ไปถ่ายรูปกับพี่เสือก่อน เร็ว มาแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ สวนสัตว์นครราชสีมา เดี๋ยวไปดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มาถึงปุ๊บก็โดนร้านของฝากเลย ไหนไปดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โห ของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ มีซีบราด้วย โอ้โห เดี๋ยวภูผาจะมาเจอไดโนเสาร์อันนี้ จะรอดไหมเนี่ยมามี อ๋อมีรถไฟนั่งชมด้วยอ่ะ เราเอายังไงดี
เช่ารถกอล์ฟขับเอง
เฮ้ยรถก็ไม่เช่าเหรอ เออเอาสิ เอาสิ ไป แพงไหมอ่ะ ไปดูสิ เดี๋ยวเรามากันหลายคนเราเช่ารถกอล์ฟของเราขับกันเองเลยก็ได้นะครับตัวนี้ไง รถกอล์ฟเช่าขับเองก็ได้นะ ให้ป๊าป๊าขับนะ อู้ ไปดูราคากันสิ
ร้อย
หนึ่งชั่วโมง อันนี้ค่าเช่ารถกอล์ฟนะคะป๊าป๊าเท่าไหร่คะ
นี่ถ้าเป็นสี่คนก็หนึ่งชั่วโมงสามร้อยบาทนะฮะ
อ๋อ นั่งได้สิ
สองชั่วโมงห้าร้อย
สองชั่วโมงห้าร้อยอ๋อ
แล้วก็มีแบบห้าคน
อ๋อ มันมีหลายขนาดเนาะรถกอล์ฟอ่ะ คันที่นั่งได้สี่คนก็หนึ่งชั่วโมงสามร้อย
เป็นรถเก๋งคัน
ครับ เหรอไหนอ่ะ นี่รถกอล์ฟแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนั่งคันรถแบบนี้ไปชมสัตว์กันนะ ภูผากับพี่ปอเย่ๆหน่อย รถกอล์ฟกันเลยครับป๊าป๊าเตรียมขับรถกอล์ฟแล้ว นี่ น่าสนุกจังเลย ป๊าป๊ากำลัง พี่กำลังสอนวิธีขับให้อยู่นะครับ กำลังนั่งรถกอล์ฟไปชมสัตว์กันครับ โอ้ป๊าป๊าขับรถกอล์ฟเลยนี่
ที่นี่ก็ดีนะครับ ก็มีรถกอล์ฟให้ขับ อย่างคันนี้นั่งได้สี่คนผู้ใหญ่เนี่ยก็สามร้อยบาทต่อชั่วโมงห้าร้อยบาทสองชั่วโมงครับ
ครับ
ลูกบิว
นี่แล้วนี่ธันวาอากาศหนาวด้วยนะ
โอ้อะไรลูก
ลูกบิว
ยี่สิบหกองศา
ลูกบิวเจ้า
โอ้ มันมีตัวอะไรด้วย เราต้องจอดหรือเปล่าป๊าป๊า
โอ้ ได้ไปดูฮิปโปไหม
เออบังพาป๊าไปดูฮิปโปก่อน
นี่อันนี้โลกสัตว์น้ำ
เรามาอยู่ที่ จุดดูฮิปโปโปเตมัสแคระด้วยทางเข้าอุ้ยทางเข้ามันน่ามันน่ากลัวตื่นเต้นอ่ะมันเป็นเคบอ่ะ ป๊าป๊าทิ้งทิ้งภูผาเลยอ่ะ
เขาจับมือพี่ปออยู่
โปเป็นเคบเลยภูผา
น่าด้วย
มีอะไรหรอ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ไหน ไหนมีดูหน่อย ภูผา
นี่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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวหน้าครับ
เขาไม่ใช่ฮิปโป
ตัวหน้าโอ้น่ารักมาก
ตัวหน้าน่ารักมากภูผาเคยเจอตัวหน้าไหมตัว
เขาบอกตัวหน้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด
อุ้ยนี่ไง
โอ้ตัวหน้า
นี่ มันมาเล่นกล้องด้วยอ่ะ มองเห็นหรือเปล่าภูผามองเห็นไหมลูก
อ่ะหายไปแล้ว
อ้าวหายไปแล้วอ่ะไหนฮิปโป Where is the hippo?
อย่าบอกว่าเราโดนหลอกนะฮิปโปคือตรงนี้
เราโดนต้มเหรอ ป้ายเขาก็บอกว่าฮิปโปนี่นา
ถ้าไม่มีฮิปโป
อ่าเจอแล้วฮิปโป ผามพาม
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะแต่เขาไม่ขึ้นหรือเปล่า
เขาไม่ขึ้นมาเหรอ
นี่ไงน้ำก็เพื่อมเลย
ไหนรอดูซิจะมีไหม เมื่อกี้ไม่เจอฮิปโปเรามาโลกของสัตว์เลื้อยคลานก่อนนะ ผู้ป่านี่ตัวอะไรนี่ crocodile หรือเปล่า โคโมโด ไม่ใช่ crocodile ภูผาเป็นโคโมโดนะ
Nope.
แผลบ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  แผลบแผลบ
เขา เขาก็ได้หนูไหนอ่ะ
เนี่ยไม่มีอันนี้ยังไม่ใช่ crocodile นี่โคโมโด โคโมโดคือตัวเงินตัวทองใช่ไหมครับ
ไอ้เนี่ย
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอะลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเขายาวมากเลยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง อันนี้ตัวอะไรอะโทโทสหรอเต่าเยอะแยะเลยอันนี้เต่าแอฟริกาแน่ๆนี่ภูผาอยู่ใกล้มากเลย
วันนี้ทำดีนะ
นี่นี่นี่
เห็นไหม
เห็นไหม
ทูเทอร์ต้า
อยู่ใกล้มากเลยอ่ะ โอ้สวนสัตว์ที่นี่ดีมากเลยนะ เขาทำพื้นที่ให้สัตว์อยู่แบบเปิดโล่งไม่ไม่ได้แบบขังไว้อ่ะ
ก็ขังแหละแต่ว่าก็เดิน
เนี่ย สัตว์ก็จะ ได้แดดได้อะไรธรรมชาติแล้วพื้นที่ก็ไม่แออัดด้วยนะ ได้เดินกันเต็มที่แล้วก็สะอาดนะ สะอาดเรียบร้อยมากเลยมีน้ำตกด้วย
พอเห็นด้วยเหรอ
ร่มรื่นมากเขาทำดีมากเลยนะ พ่อแม่พาลูกๆมาดูที่นี่กันนะเวลามาโคราชอ่ะได้อุ๊ยตายแล้ว
ป๊าป้า
ว้ายทำไมหัวมันกลมๆอ่ะ อยู่ไหนนะลูกอยู่ไหนภูผามองเห็นเหรอ
โอ้เขากำลังลอกคราบภูผาพี่กำลังลอกคราบมีตั้งหลายตัวนะ
อยู่ข้างบนเหรอลูก โอ้ภูผาเป็นคนมองเห็นนะคะนี่เห็นไหม
งูสิงหางลายครับไม่มีพิษ
โอ้อยู่ข้างบนนะโอ้มีหลายตัวด้วยนะ
นี่ตัวนี้ซ่อนเอานี่นี่ซ่อนอยู่ใต้กิ่งไม้เห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะป๊าป๊า
นี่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 ไงเกล็ดดำๆเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว
อืม
อยู่ใต้กิ่งไม้นะ เวลาเราไปเดินเข้าป่าอยู่ที่รกๆเราต้องระวังนะ งูเขาพรางตัวเก่งมากเลยอ่ะ
นี่
นี่ไง เขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบนครับมาดู spider ครับ เร็ว หู ดูสิมองเห็นไหม ดูขนมันดิ ดูขนมันสิครับ น่ากลัว อันนี้มีพิษไหมครับป๊าป๊า
ไม่มีครับ
ไม่มีพิษหรอ
ทารันทูล่าไม่ค่อยมีพิษครับระดับผัก
มันน่ากลัวมากเลยนะ ดูขนขาเขาสิ นี่ไงตัวนี้มันอยากคุยกับภูผาหรือเปล่า สวัสดีครับสิ สวัสดีครับ เอ้าภูผาสวัสดีครับเยี่ยมใหม่ เออ โอเคมาก <laughs> เอามาเจอคอกโคไดก่อน โอ้โห ตัวใหญ่มาก ภูผา คอกโคไดตัวใหญ่มาก ดูดิครับ ทำไมมันมีเต่าด้วยอ่ะป๊าป๊ามาดูดิ เต่ากำลังลุมกินไก่อยู่อ่ะ ใช่ไหม ที่นี่เขาเลี้ยงสัตว์ดีนะ สัตว์ดูอวบอิ่มแล้วก็ดูแบบ ดูมีความสุขอ่ะ เนี่ยเหรอนาคอนด้า
มากเลยเนาะ อืม นี่ไงครับ
โอ้ยมีหลายตัวด้วยอ่ะ
บ้านเอเลเฟ
โอ
น
้
โอ้โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนเสือ
เห็นหรือยัง อุ้ยมามีเห็นแล้ว เขาเหมือนหุ่นเลย
ไหนวะ
นั่นไงตัวสีน้ำตาลนะป๊าป๊า
เหรอ
นั่นไงนั่นนะโอ้
ดูบนรถก็ได้อัน
ไปดูบนรถก็ได้เนาะ เจ๋งมากเลย
ไม่ตัว
โอ้ ช้างแอฟริกาตัวเขาจะสีน้ำตาลนะ ภูผาอันนี้อะไรลูก จีราฟใช่ไหมครับ มันจะมาตรงนี้ไหมต้องรอมันเดินมาล่ะครับ เหมือนเขาไม่ให้มาเลยเนาะเขากั้น
ไหวเห็นจีบ้า
เขากันไหนลูกซีบราอยู่ไหนครับ
ข้างๆยีราฟอ่ะ
โอ้ยจริงด้วย จริงด้วยเนี่ยเห็นไหมพี่บอเห็นไหม ทำไมซีบรามันไปอยู่ข้างๆจีราฟตรงนั้นน่ะ มามีไม่เห็นเลยอ่ะภูผาตาดีมากเลยลูก โอ้โหทำไมมันอยู่ตัวเดียวเลยอ่ะ
มีตัวกระดกกระจอกเทศด้วย
มีนกกระจอกเทศด้วย นกกระจอกเทศภาษาอังกฤษอะไรครับ
ก็ดู
Ostrich โอ้เก่งมากเลย โอ้ ตอนนี้ป๊าป๊าพาพี่ปอกับภูผาซิ่งแล้วครับ อากาศดีมาก ถ้ามาเที่ยวที่นี่แนะนำให้เช่ารถกอล์ฟขับ แล้วก็จอดแวะดูสัตว์กันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยต้องสองชั่วโมงนะ ถึงจะพออ่ะ เพราะว่าแบบสัตว์เยอะมาก แล้วก็พื้นที่กว้างขวางมาก นี่ปั่นจักรยานออกกำลังกายได้เลย
เราสวนเลนมานี่หว่า อ๋อเราสวนเลน
เสือโคร่งขาวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ขับมาแล้วก็เห็นได้เลยนะ สวยมาก เห็นไหมครับ ทำไมขาเขาเป็นแผลแล้วภูผา โอ้ ว้าว อันนี้เสืออะไรอ่ะ เสือดาว เลี้ยวผาด เสือดาวกับเสือดำ
ค่ะเขามียอดอ่ะ
น่าดูดูภูผาดูสิครับ เสือดาวกับเสือดำเขานอนอยู่ เสือดำด้วยหม่ามี้ไม่เคยเห็นเสือดำจริงตัวจริงเลยนั่นไง เขามีแผลด้วยอ่ะ สงสัยเขากัดกันแน่เลย เขากัดกันแน่เลยครับ เขาเดินอยู่นู่นน่ะ อันนี้อะไรอ่ะลูก camel
น้ำไหมมีน้ำไหม
มีพีระมิดด้วย โอ้ camel มีพีระมิดด้วย camel เขาจะอยู่ทะเลทรายนะ
อันนี้ตัวลามะลามะ
โอ้ยม้าแคระน่ารัก ม้าแคระขี่ม้าถ่ายรูปได้ด้วย โอ้ยเดียเต็มเลย ให้อาหารเดียก็ได้นะคะมีสวนน้ำจริงด้วยพี่ปอ ฮิปโปแล้ว ภูผาฮิปโปน่ารักมากเลยอ่ะ ภูผามาดูฮิปโปกันครับ เร็ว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 ไหนฮิปโปอยู่ไหนเอ่ย ภูผาอยู่ใกล้มาก ป๊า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 ควรมาดูเร็ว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 ภูผาเห็นไหม
พี่บอกมาทำอะไร
อยู่ใกล้มากเลยครับ
ทำอะไรอยู่
เขาเล่นน้ำอยู่
หรือเปล่าภูผา
ภูผาเห็นไหมครับ เห็นเขาทำช่องเด็กอยู่
ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา
เขาไม่ยืนบนนี้นะคะ ต้องระวังนะ
โอ้โหตัว
โอ้ยดูดิ อยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะ
โอ้บายบายโป
งำ
น่ารักไหม
งำมือหายเลย เอ้ยเขาทำตัวน่ารักมากเลยอ่ะ ดูอ้อนดิ ดูอ้อนดิ ทำหน้าอ้อนเล่นน้ำ สนุกเลย มีความสุขมาก ตัวใหญ่มาก ใครอยากเห็นฮิปโปใกล้ๆควรมาที่นี่เลยนะเนี่ยดูดิ ง่วงนอนเหรอลูก โอ้ยดูฟันเขาสิ ฟันใหญ่มาก เหงาไหมอ่ะ อยู่กี่ตัวเนี่ย อ้ำกินอะไรอ่ะ ดูปากสิ โห น่ารัก บ๊ายบาย โอ้โห แล้วแล้วเราก็มาถึงสวนไดโนเสาร์ที่ภูผาอยากมาแล้วครับ
อ้าวลงไปเดิน อ๋อนี่มันวนมาทางนี้
โอ้โห ไดโนเสาร์เต็มเลย
อ่าลงไปเดินกันครับ
ไปลงไปเดินกันครับ ไหนทีเร็กกับไทรเซราทอปส์ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
เตอร์หรือเปล่าแรปเตอร์มือขาดแล้ว
ไหว แรปเตอร์เจ็บเลยแรปเตอร์เป็นไรอ่ะ นี่ไปดูสิ
ไปดูแบล็คโซลัส โอ้เจอพาราโซโลพุสไหม
นี่มันอยู่ทางนี้กันหมดเลยครับ
เดินไปดู
ไปภูผาเดินไปดูสิ มาทีเล็กกับไทรเซราทอปอยู่ตรงนี้ผากับพี่ปอเดินชมสวนไดโนเสาร์สนุกมาก มันกว้างมากเลยอ่ะหนึ่งชั่วโมงเราหมดเวลาแล้วครับตอนนี้เช่ารถกอล์ฟสักสองชั่วโมง
สองชั่วโมงยังไม่พอเลย เพราะมันใหญ่มากแต่น่าเที่ยวมากเลยนะ
สองชั่วโมงจริง
อากาศดีต้นไม้ร่มรื่นมาก
ใช่มันร่มรื่นอากาศดีด้วยอ่ะ อู้ช้างแมมมอสตัวใหญ่มาก
Elephant ครับ หรืออยากเที่ยวต่อ
บ๊ายบายไดโนเสาร์
หรืออยากเที่ยวต่อ โอ้
พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปธุระกันต่อนะคะ
โอเค งั้นเราต้องกลับรถครับ
บ๊ายบายอู้ทีเล็กทำรถอ่ะทำรถพังเลย
bye bye ไทรเซราทอป bye bye ไทรเซราทอป
อู้ไทรเซราทอปตัวใหญ่มาก
อ่า
บ๊ายบายไดโนเสาร์เดี๋ยววันหลังภูผามาเที่ยวใหม่นะครับ
เนี่ยนะว่าตอง
นี่มีสวนสนุกด้วยนะสวนน้ำด้วยนะเผื่อใครอยากเล่นสวนน้ำก็มีเอ้ยมีขี่โกคาร์ทด้วยอ่ะภูผา
เล่นไหมเนาะเราไปคืน
มีสวนสนุกด้วย
เล่นไหมเนาะเราไปคืนก่อน
เอ อภูผาอยากเล่นไหมอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่
พอแล้วพอแล้วดีกว่าเนาะไป
ไปเล่นสวนสนุกกันนะ
ไปไหนนะครับ
ไปเล่นสวนสนุก
เอ้ยพูดดังๆลูก
เล่นสวนสนุกครับ
โอเคภูผาก็มาจบในบ้านบอลครับสวนสัตว์โคราชมีบ้านบอลด้วย น่ารักมากคนละยี่สิบบาทเอง โอเคเอาภูผาไปบ่ายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวภูผาไปเล่นก่อนนะครับจุ๊บๆด้วย จุ๊บๆบาย <laughs> เก่งมาก